畏惧信仰，畏惧力量。
Her scars are open now, but she is standing on her ground. She will fight for the right, equal pay, equal right. She won't be defeated today.
光无
न सहमेगी अब वो यहाँ, न डरेगी किसी से यहाँ। वो लड़ेगी हर जंग खुल के जीतेगी वो अब यहाँ।
为 他而跳动。
She will fight till the end, she won't bow down again. She will fight till the end, she won't bow down again.
畏惧力量。
She is standing alone with belief on her own.
冲锋！
She will fight till the end.
来！
She is Wonder Woman. She's a Wonder Woman.
开局开好运。敌军还有五秒到达战场，请做好准备。
เฮ้ยแต่ว่าต้นฉบับนี้ skill มันไม่เหมือนนะ เออไอตัวนี้คือเวลาตายแล้วมันจะเกิดใหม่ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับอ่า Wonder Woman นะครับใน เอช โอ เค สกิน Wonder Woman ในเกมนี้ก็เลิกขายไปละ ไม่เหมือนนะ skill หนึ่งนี้เหมือนจะผลัก แต่มีกรอกขึ้นมา ส่วนแบทแมนกับโจ๊กเกอร์เนี่ย ทุกคนก็อ่าน่าจะเห็นตัวโมเดลในภาพไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงของการพัฒนาและเตรียมพร้อมอยู่ skill สองนี่พุ่งแล้วก็กดตีแล้วมันจะพุ่งไปแทงอีกที
会生气。
skill หนึ่งได้เกาะ combo ก็น่าจะสองหนึ่งเห็นไหม มันรีด้วยนะ เวลาเราใช้ skill หนึ่งนะโคตรดี
异端，信仰的敌人。
โอเค ลอง ulti ดู โห ulti คือแบบยืนนิ่ง แล้วได้เกาะมาเยอะ ชึบ ได้นะ ผมเข้าป้อมเลยแหละ โอ้โห ตาย ดูครับ นี่ก็จะเป็น skill อีก skill หนึ่ง เกิดมา ต้องรอครบ อ่ะ ได้ละ <laughs> ก็จะทำ damage ด้วยนะตอนเกิด ไล่สิครับ ไล่สิครับ อ่า รี skill แล้วก็หนี เราจะสู้ต่อก็ได้นะครับ จังหวะนี้
畏惧信仰，
หาป้อมเลยแหละ
畏惧力量。
โอ้โหยืนนิ่ง ยืนนิ่ง ใส่ Wonder Woman นี่มันจะมีเชือกด้วยนะ เชือกวิเศษ ไปต่อครับ อันนี้มาทดลองเล่นเฉยๆ ตาย ดูครับ แล้วก็เกิดมี skill เดียวที่ให้กด ก็จะเป็น skill วิ่งเร็วหรือว่าบินเร็ว เหมือนกันหมดเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ เล่นไม่ยาก แต่ตัวอื่นก็น่าจะโหดกว่าหรือเปล่า <laughs> นะครับ ทีเดียว รอดไหมเนี่ย ยังตายอยู่นะครับ อืม แล้วเราก็บินต่อ damage สุดท้าย คาป้อมไปเลยละกัน แล้วก็หนีสิครับ โคตรเกรียน <laughs> มันเกรียนผิดปกตินะครับ แต่สกอร์มันก็ดำเนินไปตามปกติ อืม ยกอะไรอ่ะโหนี่ลัมเบอร์เลย skin โคตรน่ากลัวแต่ละตัว โอเค อันนี้เป็นอ่า buff แดงนะครับ map เอช โอ เค มินิเอ่อ อันนี้เป็นการอัปเดตนะ ก็จะเป็นเข้าตรุษจีนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปหน้าตา ดูรอบๆ map อืม ประมาณนี้ สามตัว อืม ถอยครับ ทำไมเลือดผมแบบลดเร็วอะหรือว่าผมออกของไม่เป็นวะเนี่ย ขอละกัน เฮ้ย มันใส่ skin หมดเลย ตัวอะไรครับเนี่ยโหตายครับ บินต่อ นานเนี่ยยี่สิบสี่วิ บูทลี ตายแน่ โหโดนลาดเฉย ไม่ใช่โดนลาดหรอก ผมก็จะลาดเขานะ นี่มันเอสหมัดเพลิง สองตัวครับ แทงอย่างเดียว skill สองโคตรดีอะ พุ่งแทงพุ่งแทง ชึบ แทงอีกที โอ้โห มีเกาะ มีเกาะเพิ่ม มันถึกจัง สู้ตีน ตาย โอเค ว่าไงเพื่อน น่าจะเป็นแครี่ เดียว เดียว ชึบ ไม่ตายอีก โอ้โห โคตรถึก นะครับ
他在利用我。
ยิงไปเลย ยิงไปเลย ตายไหมเนี่ย ดันป้อมดีกว่า ตาย <laughs> ประมาณนี้ครับ สามารถเข้าไปในป้อมฝั่งตรงข้ามได้เลย โคตรเทพอะแล้วอยู่โคตรนานด้วยนะ ถึงเวลาจบแล้วเพื่อน ไฟสุดท้าย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการทดลองเล่นนะครับ Wonder นะครับ ต้นฉบับของ Wonder Woman นะครับ ประมาณนี้เลย skill ก็อาจจะแตกต่างไปบ้างนะฮะ ก็รอการอัปเดตนะครับ ของแก๊ง ดี ซี ครั้งใหม่นะ ที่จะไปเป็น skin โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกด sub นะ